ทางสหรัฐเองเนี่ยดัชนีดาวโจนส์มีการเร่งตัวขึ้นมาบ้าง ปัจจัยที่พอจะเกื้อหนุนได้ นั่นก็คือเรื่องของประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนั่นเองครับ ปรากฏว่าประกาศออกมานะครับภาพของตัวเลขนั้นถือว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้นะฮะยอดผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยอยู่ที่ 444,000 รายนะครับแล้วก็เป็นการปรับตัวลดลงกว่า 34,000 รายด้วยกัน ตัวเลขนี้ถือว่าเป็นยอดผู้รับสวัสดิการการว่างงานที่มันต่ำที่สุด นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์การระบาดของโควิด -19 ระลอกแรกเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเป็นตัวเลขที่เกิดเราจำกันได้ช่วงนั้น
ค่ะ
เดือนเดือนหนึ่งรวดหนึ่งเนี่ยหลักล้านคนนะฮะนี่หดมาเหลือแค่
อืม
400,000 กว่าเท่านั้น แล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์นะฮะมีการคาดการณ์กันไว้ที่ประมาณ 452,000 รายด้วย ปัจจัยนี้เองก็พอจะเป็นตัวที่ทำให้ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นฟากฝั่งของสหรัฐ ปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนี้เองนะฮะในเชิงของคริปโตเคอเรนซีที่ราคาของบิตคอยน์เริ่มดีดกลับมาอยู่ที่ประมาณ 40,000 ดอลลาร์นะครับก็ทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาเป็นแรงหนุนต่อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีด้วยครับ